เปิดมาตัว อุ้ยนี่ตัวนึงพี่น้อง โอ้โห เจอแล้วครับนี่ ตัวสองพี่น้องพูนตัวตรงเติบครับ มองเพิ่นอ่างมั่งเพิ่นครับ เย้ นี่แหละก็ว่าคนหากินหมานพี่น้องเอ้ย ก็ไปดอกสวัสดีปีใหม่พี่น้อง หลังจากปีเก่าผ่านมาแล้วก็ปีใหม่เข้ามาครับ หลายมือแล้ว หาอยู่หากินก็แล้วครับ อยู่ตั้งคนตั้งไกล ต่างประเทศก็ หากินกันครับสู่ต่อไปพี่น้อง ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บก็ ขอไม่แล้วครับฟังเหนือตัว ที่ชุมชนก็ล้างมือใส่แมสครับฉีดบาฉีดยา เอา บ่ต้องย้ายห้างบ่หลายย้ายห้างครับบ่เป็นไรมันย่ำมันเนี่ยคุมมองคุมไม่เป็นทั้งหลายเป็นว่า ไปหาอยู่หากินไปครับ หลังจากมื้อเช้านี่ออกมาเบิ่ง สองตัว พอดี บ่ได้อุปกรณ์มานำครับนี่ได้มาเตรียมพร้อมเตรียมของทั้งเสียมครับ รอเบิ่งกัน เคลียร์กบครับ นี่ลากตากเทียไปสิล่ะพี่น้อง เคลียร์ไปเรื่อย พ่อก็เอาบ่พ่อก็บ่เอาครับ ลุ้นเบิ่งกันมื้อนี้มันสิหมานบ่หมานปีใหม่ครับ ไป เลาะมาเรื่อยครับหมุนขึ้นไป มาเด้อพี่น้องเอ้ย เคลียร์กบครับมื้อเนี้ย ออกมาเมื่อเช้านี่เพิ่นได้สองตัว เป็นตะมัน ข้าวเดียวครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง เคลียร์ไปเรื่อยๆหม่องใดหม่องเฟี้ยงห้อยรถเหยียบแล้วครับ บ่เคลียร์เก่ามือกดหาเลยครับ สงสัยเขาเสียมตัวนั่นพี่น้อง หาก็เคยหาเหรอครับ นี่ <laughs> มาแล้วพี่น้องตัวหนึ่งตัว มือเหนียวของครับ ตัวน้อยตัวใหญ่หมดแล้วครับ ไปลอยเบื้องทางนี้ครับเบื้องทางนี้จังหน่อย จุดนี้ก็ครับเป็นจะมีบ่ จะอวกอากบ่พี่น้อง ไป เลาะไปเรื่อยครับ หาเบิ่งหม่องใดเฟียงมันจะเปิดครับ จะอยู่เขาจังเปิดแล้วพี่น้องนะ เคยหาเคยอยู่หรอครับ จะได้เติมกันกับมื้อเช้าบ่พี่น้อง ไปเลาะไปเรื่อยครับ เปิดไป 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 เปิดไปพ้ออีหลีพี่น้อง ถ้าเหลี่ยมไม่มีมันครับ พี่น้อง ตัวนี้หน่อยครับ <laughs> นี่คือกบหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันมองเอาสองเหมือนครับ เปิดไปอีกก็สิพ้ออีกเหรอครับ เดี๋ยวอนุญาตก่อน เปิดไปเรื่อย เปิดไปเรื่อย หนึ่งตัวพี่น้อง หนึ่งตัว เรียบร้อย เดี๋ยวมาธุระครับ เดี๋ยวมาเปิดลองเบิ่ง พ้ออีก เปิดกันไปเบิ่งลองเบิ่งครับ อาจารย์พ้ออีกจักตัวสองตัว มาธุระเห็นมันเป็นตามีก็เลยเปิดลองเบิ่งพี่น้อง เปิดไปเปิดพ้ออีหลีครับ เปิดมาตัวตัว อุ้ย นี่ตัวนึงพี่น้อง โอ้โห เจอแล้วครับ นี่ ตัวสองพี่น้อง พูน ตัวตรงเติบครับ มองเพิ่น อ้างมั่งเพิ่นครับ เย้ นี่แหละก็ว่าคนหากินหมานพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง ครับ ย่านได้ออกมาใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวครับ เปิดอีกจักหน่อยครับ เปิดเรื่อยๆ จะถึงมาเบิ่งใหม่ เปิดในบ้าน เตรียมอุปกรณ์ครับ เปิดไปเบิ่งกันนิดหน่อยก่อนครับเนาะ นี่มาแบบมาธุระครับ มาเล่น เลาะเบิ่งท่งเบิ่งท่า เปิดจะได้พ้อไอ้ดีวันนี้แหม ผมตัวคนหากินหมาน หมานนะพี่น้องเด้อ เปิดไปเบิ่งกองนี้บาดครับ กองนี้จะมีให้เปิดลงไป หาตกมาเคลียร์ไปเจอพี่น้อง น้ำเปรี้ยวเจี๊ยบนี่หาดีครับ เลาะเบิ่งใบอย่างนี้บางกันครับ แล้วก็ไปในบ้านนี่ก็ไปหาอุปกรณ์ มาผลมาแต่ตัวพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินครับ ถ้าเป็นตั้งใจมานี่มันบ่แห้ง นี่ถึงมาธุระ ถึงหน้าลอกเบิ่ง มันพักงานจังหน่อยครับ พักไว้จัก 2 มื้อ อื่นเฮือจะไปเฮ็ดงานต่อครับ หลังจากปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ หาเฮ็ดงานไปนำแน่ ที่ละพี่น้องเอ้ยครับ หากินไปพร้อม มื้อหมานก็ได้ มื้อบ่หมานก็บ่ได้ครับ ตัวงานนั่นบ่วิ่ง บ่วิ่งแต่มื้อพี่น้อง หาขวดหาเคียที่ละครับ พอมันแตกบ่เหงาอยู่หรอก ปีกายปีก่อนพ้อแต่เต่าเข้าในพี่น้อง ไปพี่น้อง หาเลาะเขี่ยกันไปเรื่อยครับ เขี่ยจนจะได้อยู่ได้กินบ่มื้อเนี่ย จะได้ตื่มกันจักตัวสองตัวบ่ สมองสองแข็งบ่ มันคือเพิ่นถึงบ่ เขี่ย ถึงหาเขี่ยหาไปครับ ลุ้นกันไปเรื่อย มีแนวใดซ้ำบ่ มื้อนี้ ไม่เป็นได้เท่านั้นเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่หมานก็เอามือขวดแล้วไปตัว เก่าเอามือมาขวดคือเป็นรูปสีต่างๆ รูปสีไข่ๆ ไปรอเบิ่งทางนี้มันขึ้นนี่ต้อง มันไปเรื่อยสิล่ะครับ มามื้อเช้าเป็นพวกสีมันหมานพี่น้องเอ้ย เลยมาผันบ่เป็นท่าครับ ครับ นี่ครับ ไปลุ้นไปเรื่อยพี่น้อง เสียมบ่หมานคือจังมือบ่เหรอ เสียมบ่หมานคือมือพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดดอก อุปกรณ์มาผันบ่คือครับ เขี่ยไปได้แล้วก็แล้ว เขี่ยไปได้ก็แล้ว นี่ไง เฮ้ย ตุ๋ยเลยวะ เอา เขี่ยเบิ่งนี่จักบาทกันครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกอันหนึ่งพี่น้อง จะมีเรื่องหายก็บ่มีเห็นไหม โอ้ย ห้อยเขียดเลยพี่น้องเอ้ย มือปุ้ยครับ เขียดน้อยแหล่ตัวเดียว เอา ไปยังพี่น้อง บ่ได้เขียด หลังจากมื้อเช้าได้มาปักเบ็ดปลาไหลไว้ครับ เลยมาลองเบิ่ง เขียดไปได้สองตัว บังเอิญครับ หมานมื้อเช้านี่ มาตอนแลง ตอนบ่าย มาเบิ่ง ซับโป้มือเลยตัวเดียวขอรอเติมกันพอดี เลยสิพาพี่น้องไปยามเบิ่งเบ็ดปลาไหลครับ เดี๋ยวมันถืก สายไปแล้วครับ ไปลุ้นเบ็ดปลาไหลกันครับบัดเนี้ย ลุงยักษ์เราพี่น้อง จักแม่นหยัง เป็นปลาหยังครับ เบ็ดปลาไหลจักได้ถืกปลาหยัง ใบเบิ่งแล้วยึกรถแล้วไง ไปเบิ่งนำกันครับ เห็นปลาไหลไปจังหรอพี่น้อง ดังปัดปะนะ บ่หลุดไปเลยเนี่ยนี่ ดังปัดลวด โอ้ย หลุดไปอีหลีพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ดังปัดโลดเทียเดียวแล้วเลยครับ เบื้องหลังไม่ครับ เบื้องนี้กัน หาคนเงียมาใส่ไปครับ มันอยู่ก่อน จนปลาไหลขึ้นไปยังบู๊กินมั้งกัน ยามเบิ่มกันครับ ใส่หกหลัง หลังนี้เพียงใด หลังนี้ดีๆพี่น้อง เบิ่งทางผลกันครับบัดเนี้ย ว้าวหลังหนึ่งจ่อยพี่น้องเอ้ย เสียงดังปัดปะนะ หลังนี้ดิคือเข้าเคียงเคียงนิ่ง ถึงยังบ่ เนี่ยถือก็พี่น้อง อุ้ยปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยมึงนี่ <laughs> เป็นปลาไหลมันถือปลาคอ มึงนี่ โอ้คือเก่าเหรอครับ ฮะ เยี่ยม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 หนึ่งตัวหนึ่งตัวพี่น้องหนึ่งตัว เป็นปลาไหลเป็นปลาคอเก่าเก่าเหรอครับ อันนี้ครับ ตัวงามเลยพี่น้องเอ้ย ยอดยอดยอด เดี๋ยวพี่ทำยากระปุ่นแล้วครับ เอาไปนี่ก่อน ไปลงน้ำ จัดนี่นะครับ โอ้ย อีกหลังนึงในป่าครับ สองหลัง หนูพี่น้องเอ้ยครับเป็นฝาดอยู่ บ่ได้มาซ้อมมึงโดนแล้ว หลังนี้ดิ เหยื่อหมดพี่น้อง ดีๆ ครับ เอา จะไปหาเหยื่อใส่ไหมครับ อยู่ไปนี่ก่อน หลังนี้อยู่ใกล้กันครับ นี่ใส่หูกันเลยนี่ โอ้ย กินเหยื่อหมดซื่อๆ น้องเอ้ย หลุด หลุดครับ เบิ่งหลังสุดท้ายครับ สามหลัง สี่หลังแล้ว ห้า หก ใส่เบิ่งหลังครับ นี่เด้ อันนี้ก็เหยื่อยังอยู่พี่น้อง ไว้นี่แหละครับ ถืกตัวหนึ่ง หลุดตัวหนึ่งครับพี่น้อง เอา ก็สิหาเหยื่อใส่ไว้ครับ จะมาลุ้นกันอีกรอบสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง หลังจากหาหมู่กบ หากบแล้วพาพี่น้องไปยามเบิ่งปลาไหล บังเอิญครับ ถืกปลาค่อตัวหนึ่ง ตัวเดียวครับ ตัวเดียวก็พอได้แกงใส่น้ำยาข้าวปุ้นแล้วพี่น้อง กับกบน้อยแหล่ตัวหนึ่งครับ ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินมื้อหมานมื้อบ่ มื้อใดมื้อบ่ก็เป็นเรื่องธรรมดา ปีกายนี่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ตกมาปีนี้ก็จักสิจังไหนดอกพี่น้อง ก็สิหากินไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ ธรรมดา มื้อหมานมื้อบ่ มื้อบ่ได้ก็สิบ่ได้ มื้อได้ก็สิได้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็เข้าใจครับ เอา ลาพี่น้องพี่น้อง ค่ำแล้วครับ ก็สิเข้าบ้านเข้าซอง ไปกินข้าวกินน้ำ หาเวียกหางานต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ